สบายดีเนาะสบาดายนเนาะย,ยินดีตอนขับเข้าสู่ซอง DL กันอีกแล้วนะวันนี้เขาจะมาพบกันในเกมปไายซ่าไข่มุกคือเก่าเนาะใน EP C แล้วทุกคนโอ้เอากับฟาร์มแบบว่ายาวๆเลยช่วงนี้ยาวๆเลยเนาะว่าบลาร,บร,บรนบลเลยเนาะเป็น EP C เนาะทุกคนอ่ามาเบิร์นึงกันเนาะ EP C ว่าเขาเสียรียเนาใส่ทีนี้มาติดตามรับชมกันเนาะ ตอนนี้ไเบิ่งเงขกาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เขาไว้เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เขาทีคลิปต่อๆไปเนี่ยทุกคนเนาะฝากเนี่ยทุกคนอ่าตอนนี้ออเดอเร์เขาออเดอเร์แรกเขาก็ได้ยูเจ็ 70, 2, ดสิบสองย่อภาษาไทยก็เจ็ดสิบสองแก้วเจ็ดสิบสองได้สามร้อยหนึงน่งเนาะได้สามร้อยหกสิบห้าจะสามร้อยหกสิบเหรียญหนึ่งทุกคนน้อยๆแท้น้อยๆแท้อืม นี่ก็3าออเดอร์เนาะสาออเดอร์เสอะไรเออยังบ่อขายขอมีเหซื้อนี่เได้ยุอะไรพัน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 ชี้ชี้เนชี้ยัดเป็ดยัดเปดเปดีของแท้เนาะ4ีออเดอร์4ีออเดอร์ มาเบิ่ง่าส0สิมามเด้นเขาใจเ่าแดกขายนางฟ้าบ่โอ้นางฟ้าผมีเงินนี่ได้หกพันเดี๋ยวเขาจะไปอัพเกรดทั้งสองนทุกคนตอนนี้มาสั้2สองจอกละห้าร้อยคนที่บอกจอกตอนนี้ได้แปดสิบแปดจอกแล้ว สองหมื่นสามตัวน,นี้ก่อนอีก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 สองหมื่นหอวสวยหอวสวยสวยก่อนเป็นงึงฝนเห็ดเวียกแล้วสวยทาองถึงกันเนาะท้งเางดูมันมีมันมีทีมแล้วนเนาะยแต่ขาดแต่สองคนอีก อีกจูสองมืนเจ็ดสิบเด d e ลงไปสิบเดิ e ลงไปไเ้หลายเนาะที่รัซ่าจองไว้ว่าจะอยู่เขา o r แล้วทุกคนเขา,าเด d e แล้วสิบเด d e แล้วเดี๋ยวอนนะเาอาไปคอนดอนเด้อสิบ o ด d e แลว สออเดอร์บนเขาเท่าดมาแล้วเด้อสิออเดอร์เด้อเอา่สิออเดอร์เด้อเนาะขอโทษขอภยัยเนาะได้อยู่ห้าพันจอกสี่รห้าสิบแม่ละจอกนึ่งสี่รอยห้าสิบทุกคนได,ได้อีกสอ,ออเดอร์ออกจากสองหมื่นเจ็นดต่อขึ้นไป เขาเซฟบ่เด้อหมอโอ้ฟังเพลงอีหมอนี่เลยอ,อันนี้ก็มื่นสามแล้วได้อีจฮอหอดพันจออเนาะหน่งกเราได้สี่พันจอกเราไปเปิดนั้นว่ามันหกว่าพันหนึงันอีกสี่สิจอออันนี้ 40, 40อีสี่สิบจอกเดซาวออเดอร์ สามว่เด้อสามหน่อยเนีสอบมึนเจ็ดละเลมนได้แล้วเนาะอีกสิบจอกทุกคนกสิบจอกนะมาเปิดต่ี้กันว่าเป็นอย่างนเนาะออเดเอร์ออเดอร์คลายไม่ดีไอา้าออเดอร์ทุกคน มื่นหกแล้วนี่ไวเนาะไฟฟ้าแฟตน,นี่อันนี้พันกับหนึ่งจอกเอาได้เดี๋ยวซื้อ,อนีอ่่อนเอาไม่อยากงว่ะแย่คุ้เบือเบือ ได้อนดน้นนนนพันหนึ่งตัวอย่างวะเอาหมกกว่ามันบอกตัวตัวเอาหมออก,กมว่กทุกคนแล้วกาโมกมันตัวอย่างอ๋อแม่ละไป่าออเดร์ เดี๋ยก่อนตอนนี้เลยอีกพอดีมือหนึ่งเนาะมือหนึ่งเอาขึ้นมาขึ้นมาพอดีเขาขับได้เ,เลยมือหนึ่งราซืึอพวกเกียร์ไ่อยากยาวเกินไปเนาะทุกคนอยากยาวเกินไปนะแต่จะฟ้าลมคานเนาะเขาเขาสิ้นจบให้เลยเนาะอีกจบให้เลยไม่อยากให้เริ่มต้นใหม่เลยเพื่อจะคุ้งว่าเขาใช้เวลาพอดีเนาะ แต่อันนี้เกมนี้เขาไม่เติมนะเนาะลิ่นตามธรรมชาติเลยเขาจะว่าเติมนะเนาะเขาจะว่าขี้รักไปตามสเตปเนาะตามสไตล์อันอันจอนชิงเงินเท่าไห้เสียนี่ฟันไหนวะคือพ้าด่วบทุกคนหาพันอันนี้นมืนหนะน,นึ่งเลยเนาะนีหาพันสองแล้วหาพันสอง 5,000 5,000 9000และอีก4,000ทุกคนอีก4,000อีก4,000อีก4ตั้งถึงได้10ชอบกันอีเลยนั่นน่ะอีกอีก3,000เจอด้วยตั้งถึงเ็มือีเลยนี่ โอ้เดี่ยสาวเดออมาบันเนี่ยเนาะเรียกว่าอยู่ไดสั่นทิงอ่ะมากอาสาวออเดอร์เขาเชลยสาว,วสาเดอร์มื่นเอ็ดหมืด,ดทุกคนมื่นเอัอนนี้เขาบอแล้ซันหนึ่งซันสองเขาบอแล้วซันหเขาซันสองเลยแถวๆสีบอเด้ทุกคน นี่แบบเดี๋ยวสิบอกร่อยนีเปิดตรงนี้เข้าไปเนาะอืมอีกตัวเดิมไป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 สันเทิ่อนี่เห็ดเวี้ยกไว้เนาะรัแบบเดี๋ยวรับเดี๋ยวซาวจอ,อกเลยบอ,อกมันมันกะนย่งนงในเกาะ จอกมันใกล้หมดเห็ดเราทุกคนมันก็ะเลยไว้ในนึงสาวออเดอร์เดี๋ยวกาหันสาวออเดอร์กาหันเอาพวกเอาวะพวกเอาวะอเอาไปละเอาสิบจอกเออดประมาณไ้เนาะได้เจ็ดสิบจอกทุกคน น,นี่เขาเป็นคะแนนเนจอกเขาเจ็ดสิบจอกแล้วทุกคนเจ็ดสิบแปดสิบเก้าไม่รู้ว่าตัวนี้กับตัวนั้นตัวนี้กับตัวนี้ซ่านเนาะอ๋อคนมันเที่ยวไก่นะ อยู่ทีจอกองหองหมื่น,นสองหมืน่นสองหมืน่นสองหม,อ,งมอาบ่อ่ออา้ี่เอาเนาะเอติพิกสี่ร้อยเขาใจด้วยเขใจขอะไรไอ้บาคนอยเบื้องบ้านหลังอื่นเขาโอ้เขาเสร็จแล้ววะอันนี้ปิดแล้วเจ๊งแล้วโบสุฮานเฮาทุกคน อันนี้เด้ออันนี้ยังเฮ็ดเวียกอยู่เหลือสองอันอันนั้นเจ๊งแล้วทุกคนอันนั้นเจ๊งแล้วเอาออเดอร์สาวสาวออเดอร์สิบเจ็ดออเดอร์เอาบ่าเอาเอาแบบของถึงเนาะทุกคนสามสิบออเดอร์สิบเจ็ดออเดอร์สิบแปด Order, อเอเ order, ดอรนะ์ทุกคนเชียวให้เชียวสามสิบเอ็ดออเดอร์มาเด้อได้หมื่นเจ็ดกดซีมือนะทุกคนตอนนี้นีแตสาวออเดอร์ อยสามพันสามันก็เอาเนาะสามพันก็เอานาะ้อันนี้มันได้อัน,นี้เขาไปเปิดตัวนี้ะแลว้วนะตัวนี้หน่หกรอยหนึงหกร้อยสมนี้ยหกร้อยนี่นะร้อยสวอ้ยถึงสี่ร่เจ้า ในนำนี้แหละในนำนี้แหละห้าสิบือะห้าสเถื่อนาะทุกคนอีกสิเถื่ออีกสิบ,สบนี่อาเดินอนี้ไว้นะนี่สามร้อยสามอเก้าจอกแนละ้ทุกคน 3 0 0ยสส่อีกซาเป็น300 49อีเก2 5ลยอีกเลยอีก2ทุกคนอีก250อเนาหมื่อ 60, ตนอน,นนีีเรวทอนเงินเราหก0มแล้วเนาะ6 0 0 0แล้วทุกคนเดี๋ยวนี้บรเอาไปเอาได้ทุกคนหดนล้วเดียเด๋ยวเดียเด๋ยวซาวเดี๋ยวเดียเด๋ยวซาอนี้เงนหกหมืน 60, ม่นแล้ว เดียวได้สาวตัวนี้กน็น่าจะอยู่ประมาณ300เฮ็ดเนาะนี่แม่นแม่นแม่นแต่อีก200ปลายทุกคนเดียวเดี๋ยวแวบเดียวนี่ก็ได้สาวแล้วบอว,ว,ว,วนี่พวกมีเตี้วจะไปเดียวมาใส่ตันนี้ก่อนสิอวเด้ ซอยก่อนจาสิออเดอร์ทุกคนกืจ็ดมืแล้วยาวขายจอกดอได้าลายจะหาสิเราเข้าไปเนาะหาสิบหาสิบหาสิบดเป็นพอนโน้ตเออดีเดียวไปเลยทุกคนห0าสิบหกสิบเจ็ดออเดอร์แล้วิเด,เดออเดอรแล้ว แยแล้วทุกคนช่วยๆกันช่วยๆกันอันหัวจึงเจริญไหวเจริญไหวเจริญไวอีนี่รับรับมาได้ด้วยฮะนี่รับมาได้เนาะเด็ก่อยได้กิรับแล้วเมื่อยนะทุกคนจะบุกไปเนาะเพื่อนคนเบืองเนาะเฮ็ดได้เบือเนาะ ก็เป็นยังไงฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ฮากอนเนาะปลเบื่อกันกันเนาะในหออเดอร์แล้วสก็เนาะโอ้ยหาลายแล้วตอนนี้ัพหาจะนี่มีก็อยู่สักแปดออเดอร์แล้วในกอเทสิบเจ็ได้เงินเราก็อยู่เจ็ดหมนาเนาะในสามอเก่าสามอีกอันนึงอีกง สิบสิบคนนะสิบเอาอเ้าจแปดเจ้าที่เจ็ดวันนี้เจ็ดเจ้าที่เจ็ดคอนทุกคนเจ็ดเจ้าที่หก chậu đi hả cặp đi xì để hóa cho cặp đi sám. เอาเอาวคือไปเอาโอ้หมันเมื่อยกับมาวันนี้จอกได้เท่าไหร่สี่สี่จอ,นนอก,อก,กนออึงนี่อีกสี่ร้อยอีกสองร้อยทุกคนอ๋อตอนนี้แปดสิบแปดสิบ ขอดียวทุกคนสามสิบวัเดียวเปล่าหัเดียวเปล่าถึงยีกโอดนะป้าแปดสิบว่าเดียว,ว,ยว,ถ,ว,ยวถึงไวปดสิบว,วเดียวได้ขนาดทุกคน สามหมืน่นอีกสาวออเดอร์เอาไปเหยียบอันนั้นขึ้นเลยกันนึงนี่สเปคเด็แล้วขอบคุณทุกคน,น หกลระห้ารชิปนี่ก็ชิบเกตเนาะอีกสามสิบสามพอดีพอดีเขาขายตรงนี้เอาตัวนั้นมาขายอีกอ๋อตีอะไรกะเหลือเาได้วะสิบห้าสิบห้าใช้อีกสิบเกด อีก17เป็นเท่าไรเป็นเท่าไรทุกคน32 32เลยอีกแล้วอีก18ออเดอร์แต่18ออเดอร์โอ้ตอนนี้ี48ออเดอร์เติรนเลยวะนี่เติรนเลยวะนี่นี่เกตห้องใหม่น้ำกักทุกคน ชิบหาเอาเดินหน่อยโหนี่ว่ายัางมีอีกออมีอีกทุกคนปะโุก ยังเกินไปบอกพันสองร้อยจอ,อะเกินไปนี่ประจาน จาน1,200จาะยังบูจบอีกนี่ทุกคน ยังบวชจบอีกเดี๋ยวเขาก็จะจบกับอีพีซีนี้ก็นนะทุกคนอตอนนี้กะจบไปแล้วกับอีพีซีเนาะมันยังเหลืออีกหนึ่งห้องอีกสองห้องนอะทุกคนในแปนอีพีห้าอีพีหกคนเนี่ยทุกคนโหหนาวเกินเกมนี่พีซีกะจบเพียงนี้ก็ฝากทุกคนเนาะกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้เฮาเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาฮห้คลิปต่อๆไปนะทุกคน อาคลิปใด,ดที่เขาภาคบดีหรือว่ามีเสียงเพี้ยนเอียงเขาก็ขออภยัยในนาทีนี้ด้วยเนาะกะฝากที่ตามเป็นกำลังใจให้ซ่องเล็กๆน้อยๆเขาเ,เนะาะหวังว่าเมื่อหนึ่งเขาจะใหญ่ไปพร้อมกันเนาะก็ขอบใจเนาะบ๊ายบายเจอกันอีพีห้าทุกคนบ๊ายบาย